สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพจริบบิ้นแดงก็พามาชมความงามของไม้ด่างนะคะ ก็ตัวนี้เรียกว่าลิ้นมังกรสีสำริดด่างนะคะ ก็ความงามนะคะ ความหลงไหล จะอยู่ที่สีน้ำตาลอ่อนผสมน้ำตาลเข้มจนถึงดำนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ เป็นลายที่ชัดเจน อยู่ในใบเลยนะคะ ตัวนี้จะจัดส่งนะคะ เป็นหน่อตัดสด ตามภาพแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน งดงามมากๆค่ะ ใช้เวลาไม่นานดูแลไม่เยอะก็ สามารถที่จะ ให้หน่อใหม่แล้วนะคะ ขอความโชคดีมีมงคลนะคะ จงมีแก่เพื่อนๆนะคะ ทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ